สวัสดีค่ะ วันนี้ เอช อาร์ จะมาทำการสอนวิธีการลาออนไลน์ผ่านระบบโปรแกรม Humano นะคะ สำหรับพนักงานที่ได้รับลิงก์ในการเข้าใช้งานโปรแกรมแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปสร้างไอคอนวางไว้ที่หน้าจอหลัก เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานได้นะคะ เลือก Bookmark หรือเพิ่มลงในหน้าจอหลัก คลิกเพิ่ม ตอนนี้ไอคอนมาอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วค่ะ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกจะต้องทำการ Register ก่อน ให้ทำการเลือกบริษัทที่เราสังกัดอยู่ มนอยู่ Cover Power Username ก็คือให้ใส่เลขบัตรประชาชนของเราค่ะ ไอ ดี Card ให้ทำการใส่เลขที่บัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ทำการตั้ง Password โดยใช้ตัวอักษรบวกกับตัวเลขนะคะ รวมกันแล้วเนี่ย แปดถึงสิบสอง ตัวค่ะ Confirm Password อีกครั้งหนึ่ง Create Password ค่ะ คลิกตกลง หลังจากนั้นให้ทำการใส่ Password อีกครั้งค่ะ คลิก Login เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้วเนี่ย ให้เราเลือกที่ขออนุมัติลาค่ะ ทำการเลือกประเภทการลา มนใช้ลากิจค่ะ เราเลือกได้ว่าเราจะลาเต็มวันหรือครึ่งวันนะคะ ขอเลือกลาเต็มวันค่ะ ทำการเลือกวันที่เราจะไปเลย ลากิจเงื่อนไขก็คือต้องลาล่วงหน้า สาม วันไม่นับรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ มนขอลาวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ เดือน เก้า ค่ะ ระบบจะทำการคำนวณวันลาที่เราไป ก็คือ สอง วันนะ ทุกครั้งจะต้องระบุเหตุผลในการลานะคะ ส่วนน้องๆที่ทำงานแบบเข้ากะนะคะ รบกวนให้ระบุชื่อพนักงานที่ทำงานแทนเราด้วยทุกครั้งค่ะ ซี ซี Email หมายถึงว่าเราอยากให้ใครรับทราบเรื่องการลาของเราบ้างของมนเนี่ย ต้องการให้อูดี้รับทราบด้วย ก็ใส่อีเมลของอูดี้ได้เลยค่ะ กรณีเลือกไฟล์ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า กรณีถ้าเราลาป่วยแล้วเราต้องแนบใบรับรองแพทย์ในการลาครั้งนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอามือถือเราเนี่ยถ่ายรูปใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็แนบไปกับอีเมลฉบับนี้ได้เลย ทำการบันทึกค่ะ คลิกตกลงเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อีเมลก็วิ่งไปที่หัวหน้างาน เพื่อให้เขารับทราบว่าเรามีการขอลานะคะ เราสามารถมาทำการเช็คข้อมูลการลาของเราได้ที่เอกสารขออนุมัติลานะคะ ให้เลือกประจำเดือนว่าทั้งหมด สถานะเอกสารกลุ่มการลาประเภทการลาก็ให้เลือกเป็นทั้งหมดแล้วคลิกค้นหาค่ะ เมื่อสักครู่นี้มนทดลองลา สามถึงสี่ เดือนเก้า สองวันนะคะ สถานะก็จะขึ้นว่ารออนุมัติค่ะ กรณีที่เราต้องการแก้ไขหรือยกเลิกการลาให้มาคลิกที่รูปเฟืองค่ะ จะขึ้นเมนูเล็กๆขึ้นมา เปิดเอกสาร แก้ไขยกเลิก ของมนเลือกเป็นยกเลิกค่ะ แล้วก็คลิกตกลง ใส่เหตุผลในการขอยกเลิกค่ะ คลิกบันทึก คลิกตกลง เมื่อสักครู่นี้ อ่า เดี๋ยวมาคลิกให้ค้นหาอีกรอบหนึ่งก่อน เลือกเป็นทั้งหมดค่ะ คลิกค้นหา สักครู่นี้นะคะที่ลองทดลองลากัน ก็คือ สามถึงสี่ เดือนเก้านะ สถานะตอนนี้กลายเป็นยกเลิกแล้วค่ะ ในเมนูนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาเช็คข้อมูลประเภทการลาของเราได้นะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ในการลาเนี่ยกี่วันในปีนี้แล้วก็ใช้ไปแล้วคงเหลือเท่าไหร่ค่ะ ง่ายๆนะคะไม่ยากเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ